สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกเทคนิคเคล็ดลับนะคะ การทำห้องเช่า Airbnb ให้มีลูกค้าเข้ามาเต็ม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 เลย ตอนนี้อยู่ที่ชายหาดที่ฝรั่งเศสนะคะ Airbnb ที่เราทำอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่นี่ Airbnb ถูกกฎหมายเราจ่ายภาษี เทคนิคข้อแรก location อพาร์ตเมนต์ของคุณ ห้องเช่าของคุณ บ้านเช่าของคุณที่คุณจะทำเนี่ย จะต้องมี location ที่ดี ไม่ได้แบบว่าอยู่ในแบบซอกหลืบ ใครมาก็หาไม่เจอจะไปไหนก็เดินทางลำบาก ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่จังหวัดที่ไม่ดังจังหวัดรอง แต่ว่าอพาร์ตเมนต์ของคุณเนี่ยจะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะใกล้รถเมล์ใกล้ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เราจะต้องใช้รูปที่แบบคนเห็นแล้วแบบรู้สึก stunning รู้สึกแบบฉันเห็นแล้วฉันอยากจะมาอยู่ที่นี่ ฉันอยากจะมานอนมาพักผ่อนที่นี่ สมมุติว่าเราทำที่ขอนแก่น เราก็search Airbnb คำว่าขอนแก่น แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็น 10-20 ห้องเลย เราก็ดูว่าส่วนมากเนี่ยเขาโพสต์ไปแบบแนวไหน สมมติว่าส่วนมากเขาชอบโพสต์รูปห้องนอนกัน เราก็อาจจะโพสต์รูปห้องนั่งเล่นของเรา โพสต์ระเบียงของเรา โพสต์สนามหญ้าของเรา โพสต์รูปที่มันแบบแตกต่าง คนเห็นก็แบบเอ๊ะ อย่างเงี้ย อยากจะเข้ามาดูนะคะ รูปที่ถ่ายนะคะก็จะต้องเป็นรูปที่แบบสวยๆ สะอาด ของจริงกับในรูปจะต้องเหมือนกัน หรือว่าดีกว่า ถ้าเกิดว่าของจริงเราดีกว่าในรูปจะทำให้แบบลูกค้าแบบประทับใจ Amazing มากนะคะ พอลูกค้ามาถึงเนี่ย เห็นว่าเราเนี่ยพับผ้าเช็ดตัวเป็นรูปหงส์อย่างเงี้ย เขาก็จะแบบว้าว Amazing ต่อไปก็คือชื่อของหน้าเพจของเราเนี่ย เราจะต้องเขียนให้คนแบบ stunning ส่วนมากเนี่ยคนเขาก็จะเขียนแบบว่าอพาร์ตเมนต์สำหรับ 2 คน แต่เนี่ยเราก็จะเขียนแบบว่าใกล้ป้ายรถเมล์มีอาหารเช้า ฟรี Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขียนแบบสิ่งอำนวยความสะดวกที่ชื่อหัวข้อเลย คนมันจะได้ไม่ต้องหาแบบแล้วไอ้ห้องที่เห็นเนี่ยอยู่ใกล้รถไฟฟ้าเปล่าวะ ให้เขาแค่คืออ่านหัวชื่อแล้วแบบครบครันจะได้เข้ามาดูเลย ต่อไปนะคะก็คือว่าเรามี Service Mind มีการบริการที่ดียิ้มแย้มแจ่มใส เวลามีลูกค้ามาอย่างเงี้ยรู้จักร้านอาหารโมร็อกโกไหมแถวนี้ วิธีการตอบคำถามในสิ่งที่เราไม่รู้ที่ดีที่สุดก็คือบอกเขาไปว่าไม่รู้ อย่าไปตอบทรงๆ มั่วๆ เดาๆ ฉันคิดว่าน่าว่าอาจจะมันน่ารำคาญมันแบบมันไม่สมกับการเป็น host เลยอะไม่รู้ก็ไม่รู้สมัยนี้มี Google ถ้าอยากรู้อะไรก็search Google นะคะ ก็บอกเขาไปดีว่าขอโทษทีฉันไม่รู้นะไหนลองดู Google นะ แต่ว่ามีร้านอาหารไทยที่อยู่ตรงนี้นะ อร่อยมากเลย อันนี้ฉันรู้ดีคือแนะนำอย่างอื่นไป ต่อไปนะคะก็คือเราจะต้องเป็นคนที่ตรงต่อเวลา ข้อนี้สำคัญมากเลย ลูกค้าเขาจะมา late มาได้ แต่เราอะไม่ควรมา late เรารอลูกค้าได้แต่ลูกค้าจะไม่รอเรา ถ้าเขารอเราเขาจะโมโหเขาจะไม่ให้เรา 5 ดาวเขาจะให้แบบคอมเมนต์ไม่ดีกับเราข้อต่อไปก็คือ บางคนคิดว่าการที่จะมีลูกค้าเยอะๆฉันก็ควรจะต้องลดราคาให้ถูกๆ อันนี้ไม่จริงค่ะ ยิ่งลดราคาถูก เราจะได้ลูกค้าที่แบบว่า low class จะได้ลูกค้าที่แบบ สร้างปัญหามากกว่ากำไร สร้างความปวดใจมากกว่าเงินทอง เราเคยนะ คือแบบตอนนั้นนะมีคนเช่าวันที่ 1 2 แล้วก็ไป 4 5 6 แล้วมันก็ขาดวันที่ 3 ใช่ไหมคะ เราก็เลยแบบ เฮ้ย ฉันลดราคาดีกว่า ได้กำไรแบบหลักร้อยอะไม่กี่ร้อย ปรากฏว่าแบบได้ลูกค้าแบบแย่มากอะสภาพเนี่ยคือเหมือนฝรั่งขี้นก ผู้ชายเนี่ยทำผม dreadlock เลย มีกีตาร์มา เป้ข้างหลัง เป้ข้างหน้า กระเป๋าอีก1ใบ ผู้หญิงก็เหมือนกัน เป็นแบบเป็นคู่รัก ขอเช็คอินก่อนเวลาได้ไหมเราเช็คอินตอนเที่ยงบอกขอเช็คอิน 11 โมงได้ไหมโอเคได้ไปรอ ปรากฏว่าแม่งมาบ่าย 2พอเช็คเอาท์ปุ๊บตกใจห้องเละมาก คือผ้าเช็ดตัวที่ใช้เนี่ยผ้าเช็ดตัวสีขาวเนี่ยต้องทิ้งเลย ซักเท่าไหร่ซักไม่ออก ไม่รู้มันเอาไปเช็ดขี้โคลนขี้ดินอะไรรองเท้าอะไร เละเทะ นี่ขนาดมันคืนเดียวนะโอ้โฮทำความสะอาดแบบเหนื่อยมาก แล้วต้องทิ้งผ้าเช็ดตัวคือแบบขาดทุน แถมมันยังมี bad comment ให้เราอีกนะ มันยังคอมเมนต์แบบไม่ดีกับเราอะ มันบอกประมาณว่าจะต้องเดินห่างจากรถไฟฟ้า 10 นาที ซึ่งแบบคนอื่นอะเขาไม่มีปัญหา เพราะอะไร เพราะเขาไม่ได้แบบโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจแบบพวกนั้นไง นี่แบบหอบมามันก็เหนื่อยไง มันก็เลยบอกว่าไกลต้อง 10 นาที ซึ่งหน้าเว็บไซต์เราก็เขียนแล้วว่าอพาร์ตเมนต์ของเราจะห่างจากรถไฟฟ้า 10 นาที เดิน 10 นาที การลดราคานะคะสามารถทำได้ในช่วง low season ว่าเราจะได้แบบเฉลี่ยกำไรกันไปนะคะกำขี้ดีกว่ากำตด แต่ว่าก็อย่าลดแบบฮวบฮาบเพราะว่าเราก็จะได้ลูกค้าอีกเกรดนึงเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้เวลาที่หน้า high season เราก็จะอาจจะ up ราคาขึ้นสักหน่อยเพื่อให้รายได้ของเราเนี่ยเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยก็เท่าๆกันนะคะ ไปนะคะคือหน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ เราจะต้องใช้รูปที่แบบดูแบบว่า friendly ต้องดูอบอุ่นดู friendly ดูแบบยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็แบบการเขียนบรรยายตัวเองเนี่ยเราก็จะต้องเขียนให้แบบว่าเป็นมิตรฉันเป็นคนแบบรักสัตว์รักธรรมชาติ ชอบที่จะต้อนรับผู้คน อย่าไปเขียนอะไรแบบทางการว่าดิฉันทำงาน organizer ในบริษัท international มันเป็นความจริงแต่แบบว่าไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะดูแบบ ฉันจะกล้าเข้าไปในบ้านเขาไหม คนที่ perfect เกินไปเนี่ยมันดี แต่ว่าคนที่อยู่รอบข้างจะรู้สึกแบบว่าพี่เก่งจังเลยแต่ว่าหนูกลัวหนูไม่กล้าเข้าฉันไม่กล้าไปนอนบ้านเธอจังเลยฉันเกรงใจ คนที่เขามาเช่า Airbnb คือเขาอยากมาแบบสัมผัสความอบอุ่น ความ friendly ของคน local อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าอย่าหวังพึ่งแต่เว็บไซต์ Airbnb ให้เราเนี่ยใช้เว็บไซต์อื่น ๆ ด้วย อย่างเช่นว่าเรามีห้องว่างให้เช่าอพาร์ตเมนต์ให้เช่าบ้านว่างให้เช่าเนี่ยเราสามารถเอาไปโพสต์ลง booking.com ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราให้เขาเช่าห้องนอนเราเนี่ย ซึ่งเราอยู่ในบ้านหลังนั้น เราสามารถเอาไปโพสต์ที่ homestay.com ได้นะคะ อย่างเงี้ยเราก็จะมีลูกค้าเข้ามาหลายทาง อย่าไปฝากความหวังไว้ที่เว็บไซต์เว็บเดียวนะคะ เผื่อมันวันหนึ่งมันล่มขึ้นมา
เทคนิคหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่เราทำเป็นประจำเสมอ นั่นก็คือการสวดมนต์ขอพรค่ะ ทุกครั้งเนี่ยเราจะถวายน้ำดอกไม้และอาหารให้แก่พระพุทธรูปนะคะ ซึ่งปริมาณที่เราถวายเนี่ยให้ถวายปริมาณเหมือนกับว่าคนคนหนึ่งกินไม่ใช่เอาน้ำ1จอกข้าว1ช้อนอย่างงี้ไม่เอานะคะอันนั้นให้ผีนะแล้วก็ขอพรให้พระพุทธองค์คุ้มครองเราธุรกิจของเราเจริญรุ่งเรืองมีลูกค้าไหลมาเทมาลูกค้าอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขที่อพาร์ตเมนต์ของเรา แล้วเชื่อไหมตอนแรกอะเราบอกสามีเราใช่ไหมเขาเป็นฝรั่งเนาะเขาก็ไม่เชื่อเนาะเขาก็แบบ จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยเราก็บอกเขาลองดูเขาก็ถวายน้ำถวายดอกไม้ถวายอาหารแล้วเชื่อไหม ได้ยินเสียง message ดังมี message บอกว่าคุณได้รับการ booking และคือไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวเกิดขึ้นหลายครั้งมาก miracle แบบนี้ปาฏิหาริย์แบบทำให้แบบแฟนเราภาวนาตลอดถวายน้ำถวายอาหารตลอด
และนี่นะคะทั้งหมดนี้ก็คือเทคนิคทิปเล็กๆน้อยๆนะคะในการทำห้องเช่า Airbnb ให้ประสบความสำเร็จมีลูกค้าเข้ามาเยอะๆแต่สิ่งหนึ่งก็คืออย่าลืมว่าการทำธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างมีน้ำขึ้นน้ำลงนะคะบางทีเราอาจจะไม่ได้เต็มแบบว่า1เดือน30วันเต็ม30วันมันอาจจะแบบ20วัน27วัน28วันเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย